มาครับพี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะครับผม อันนี้ก็เริ่มอากาศหนาวเย็นครับผม บ่าวบาทก็เลยถือโอกาสต้มมาม่าสู่พี่น้องกินครับ อันนี้ก็สิเป็นผักที่เราจะใส่นะครับ สาวหน่อยล้างไว้เป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ก็สิมีผักกาดขาวผมกับ ต้นหอมแล้วก็ผักซี่ลาวครับพี่น้องนี่แหละครับ
ผักชีลาว ผสมปนเปกันไป
บ่าวบาทก็สิต้มมาม่าใส่ไข่ใส่ผักซดน้ำมันฮ้อนครับมื้อนี้ จะได้กระถากินถาซดน้ำกันเด้อครับเด้อ
ในเวลาเท่าไหร่
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามมืดๆครึ้มๆนะครับผม
คำแล้วว่ามันคึม
บ่ มาครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำไว้แล้วนะครับผม รอให้น้ำเดือดน้ำพดนะครับ เราก็จะมาใส่มาม่าบาบาก็ใส่เป็นสองสูตรนะครับ สูตรไอ้ หม้อไฟแล้วก็สูตรหมูสับนะครับผม เวลานั้นมันจะลงตัวนะครับ ใส่ไข่ไปด้วย สองสาม หน่วยนะครับผมก็จะมีความแซ่บขึ้นมานะครับ ผักเราก็หลากหลายนะครับผม เวลาเรากินหยังที่มันร้อนๆครับพี่น้องผมก็อากาศหนาวๆครับผม ซดน้ำร้อนๆซดน้ำซูซ่าซูซ่าไปนำกันนะครับเด้อ นี่พี่น้อง บาบาใส่ก็สิเป็นของ นี่นะครับมาม่าเด้อครับเด้อสองยี่ห้อนี้นะเอ้ยสองรสชาตินะครับ เป็นหม้อไฟพร้อมกับหมูสับของเรานะครับ นี่ครับรอให้น้ำเดือดบาบาก็จะได้ใส่เครื่องครับผม มาซดน้ำฮ้อนๆนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวบาบาจะได้แกะเอาเครื่องใส่ก่อนครับ เครื่องมีเท่าไรก็ใส่ไปหมดครับผม
อากาศดีดีพี่น้องเย็นๆเนาะบาบาด
แม่นครับผมอากาศเย็นๆ
เย็นๆรอซดมาม่า ร้อนๆอุ่นๆ
เดี๋ยวมื้ออื่นจะได้กับทารุณพะเมิงไปนำกันครับ อื่นบาบาดว่าสิไปหาดักหนูครับผม หาหนูมา
หลักๆคือไปมือนี้แหละ แต่ว่า
ทีมงาน
ลูกพี่บอกว่าไป
ล้างรถ
ล้างรถก่อน
ไปล้างรถเกียวครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวสไตล์บาบาดกับสิปอกเครื่องไว้ก่อนครับผม ใส่เครื่องไปเลยพี่น้อง
หน่อยกินแบบทั่วขัวตายแล้วพี่น้อง วันนี้เราเมนูเส้นเนาะเมื่อตอนกลางวันก็ก๋วยเตี๋ยว
ครับ วันนี้ก็ไปเฮ็ดความสะอาดบ้านสวนก็สะอาดสะอาดพี่น้อง
ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่นะครับผม
เขาดาว จุดพลุ
ไปเข้าดาว ก็เป็นเสด็จตัดอีกรอบนึงคุณนะเพื่อหอดเข้าดาว
อีกเดือนนึง
อีกเดือนหนึ่ง
หยาขึ้นพอดี
ดูกันแบบเรียลไทม์นะครับ ตอนนี้ก็น้ำเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวบอกว่าสิเตาะไข่ใส่เลยครับ มาม่าก็ถือว่าสุดยอดแล้วแหละพี่น้อง เฮาเฮ็ดถือสูตรไปนี่ต้มจะได้กับแต่เสียบ ไข่มันแตกก่อน เอาสาวหน่อยแบบนี้หยุมผักใส่นะครับผม
ใส่เลยติ
ใส่ไปเลยครับ
บ่รอเส้นมาม่าใส่ตอนปิด
มาม่าจะปิดท้ายนะครับเส้นจะได้เหนียวนุ่มนะครับผม
มันจะได้บ่กรอบ
ใส่ผักเลยครับ
ตอนใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องอ่าปลาคำใหญ่ๆสะใจดี
ป้าพี่น้อง แซ่บๆไปนำกันครับผม บาวบาดบ่ได้จับดอก
อู้ต้มผักตัวนี้
เพราะว่าสาวหน่อยเพิ่นบ่อยากบาวบาดจับด้วยครับเพราะว่ามือบาวบาดเปื้อนน้ำมันเครื่องครับผม
เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นไม่มัก
ไปล้างรถมาเมื่อกี้ เวลากินก็บ่ได้ท้ายให้พี่น้องเบิ่งดอกครับใส่เบิ่ง
ชิมชิมให้เบิ่งอยู่
ครับแต่สาวหน่อยเพิ่นสิซิมโชว์อยู่ครับผม
ชิมให้เบิ่ง ชิมโซ่สดหอนๆโซ่เลย
คนไปเลยเด้อสาวน้อยเอ้ย
เป็นคนเป็นคน
จ้า
ไม่ใช่เป็นอย่างอื่นเป็นคน กินแค่ผักกับอิ่ม
อันนี้ก็คือตกลงกันว่าบาวบาสิกินเส้นนะครับสาวหน่อยเพิ่นสิกินผักครับผม
กินผักแต่ไข่ ป๊าป๊าก็กินแต่เส้นนะนะเขาพอ
ต้มมาม่าของแท้ ต้องแบบนี้สิครับผม มีผักหลายๆอากาศเย็นๆ
บรรยากาศดีดีพี่น้อง แล้วแจ่มโบ้เลย ชิลมาก มีถ้วยบ่เอ้ยบ่ะ มีถ้วยก็เอาใส่จาน ตักกินในหม้อเท่าน้อยเท่าน้อยเอาก็ได้เนาะ เนาะ
บ่
เอาไปใส่เนาะ
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ
แค่ไม่เผ็ด
มาครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็น
แต่พริกอีกหน่อยนึงได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นมาม่าของเรานะครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอบาก็เสร็จไปกินเลยครับผม จะได้กับติดตามคลิปหน้าของบาบาสาวหน่อยน้ำด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
มันยังร้อน พี่น้อง บรรยากาศดีมากเลย อืม อืม ร้อน อืม